ครับที่จังหวัดอ่างทองก็มีการเร่งป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วมบริเวณตลาดศาลเจ้าโรงทองได้สำเร็จนะครับแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังน้ำด้วยนะไม่ให้เข้าไปท่วมที่วัดม่วงหลายหน่วยงานตอนนี้เร่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่นะครับคุณมัทนียามากสมบูรณ์ครับจะรายงานสดมาจากที่อ่างทองคุณมัทนียาเชิญครับ
กลับมาติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดอ่างทองนะคะคุณปัทมาพรคุณวีรศักดิ์คะกว่าสามวันแล้วนะคะที่ชาวอ่างทองนั้นจะต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตน้ำท่วมและยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติแม้ว่าจะมีระดับน้ำในบางจุดนั้นทรงตัวหรือว่าลดลงแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงเร่งป้องกันแนวทำแนวคันกั้นน้ำนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่สำคัญค่ะ ในวันนี้นะคะสถานการณ์น้ำนั้นตรงที่ฉันยืนอยู่นี้ก็คือถนนที่เชื่อมต่อจากแยกวัดแปดแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญมุ่งหน้าไปอำเภอโพทองค่ะซึ่งอยู่ใกล้กันนั้นจะมีที่ตั้งของสำนักงานบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทองมีน้ำไหลเข้าท่วมถนนเลียบริมคลองหน้าสำนักงานเต็มพื้นที่ทั้งสองข้างถนนเลยนะคะทำให้การสัญจรไปมาลำบากรถเล็กไม่สามารถผ่านได้จะต้องเป็นรถยกสูงเท่านั้นจึงจะสามารถผ่านได้ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องใช้เรือของชาวบ้านเพื่อเดินทางเข้าออกและจัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยให้การช่วยเหลือผู้มารับบริการแต่ถ้าหากระดับน้ำสูงไปมากกว่านี้ก็จะย้ายที่ทำการไปอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองที่อยู่ห่างกันราวสามกิโลเมตรค่ะ
ก็เตรียมพร้อมค่ะถ้าสมมติท่วมมากกว่านี้นะคะก็จะย้ายไปที่อบจค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายรถสำนักงานไปไว้ที่อบจแล้วเพราะว่าเวลาปฏิบัติงานก็จะไปเอารถที่นั่นนะคะก็มี เด็กที่ประสบปัญหานะคะก็จะมีช่วยเหลือนมผงแพมเพิร์สของใช้เด็กนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เราก็ช่วยก่อกระสอบทรายด้วยค่ะ การเดินทางตอนนี้ต้องใช้เรือค่ะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อยแต่ว่าปฏิบัติงานได้ปกติค่ะ
ส่วนระดับน้ำภายรอบชุมชนนะคะขณะนี้มีระดับน้ำสูงเกือบสามเมตรชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงขณะที่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบอกกับทีมข่าวเรานะคะว่าน้ำท่วมมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาบ้านชั้นเดียวท่วมสูงกว่าสองเมตรบางหลังมิดเกือบหลังคาค่ะชาวบ้านต้องเร่งอพยพข้าวของหนีน้ำออกมาอยู่ริมถนนและอยู่ที่เต็นท์ที่ทางองค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดไว้ให้นะคะจึงได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะพากันทอดแหหาปลาบางวันนั้นได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมพอได้กินแล้วก็ขายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวชาวบ้านที่หาปลาบอกกับเราว่าเป็นปลาที่หลุดออกมาจากฟาร์มในบริเวณใกล้เคียงซึ่งจะเป็นฟาร์มที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองขณะนี้ก็ได้ลงเรือไปสำรวจความเสียหายแล้วด้วยค่ะ
ตรงนี้ประมาณเกือบเกือบสามเมตรครับแต่ขึ้นมาตรงนี้ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเซนครับเพราะเป็น คันคลองเป็นแนวคันคลอง ก็หลายหลายหลายสิบครัวเรือนครับมันจะไปต่อกับ อ่าโพลังนกครับเป็ดแก้วหัวตะพานไปต่อกับโพลังนกของโพทองครับตรงนี้ นี่ครับรอยชาวบ้านกั้นดินไว้เพื่อ นั่นน้ำแต่ก็ไม่อยู่ครับมวลน้ำมาแรงครับเนี่ย ไม่เคยไม่ไม่ค่อยทันกันหรอกครับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรก็จมจมน้ำกันหมดครับไม่ทัน เพราะน้ำมามาเร็วมากครับ ครับเป็นแนวกั้นดินครับเนี่ยบางชาวบ้านก็เอากระสอบทรายมาช่วยกั้น
งานก็ทำไม่ได้ก็เลยต้องมาหาแบบหาปลาไปกินกันครับ ครับขายบ้างเฟิร์นครับ ก็ยังไม่มีนะครับก็คือว่าผมก็มาหากับข้าวไปกินกันนะครับก็คือมันไม่เท่าไหร่ก็คือทั่วประมาณหัวเข่าอะไรเงี้ยก็คือไม่เท่าไหร่ครับก็คือออกมาหากินได้ครับก็คือว่าบางทีผมก็เอาไปแบ่งปันกันคนที่ว่าเขาออกมาไม่ได้ผมก็ไปแบ่งเขา คือแบ่งปันกันกินก็คือบางคนเขาจะมาหน้าอกผม ผมก็จะเอาไปแบ่งกันกินก็คือว่า
ส่วนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะระดับน้ำที่บริเวณแยกป่างิ้วค่ะซึ่งเป็นจุดวิกฤตนั้นวันนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้วแต่ยังคงท่วมพื้นผิวจราจรซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมตำบลป่างิ้วที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองขณะนี้ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือนและได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าพันหกร้อย คนแล้วค่ะส่วนที่ตำบลมหาดไทยได้รับผลกระทบ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนประชากรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนทางด้านนายอมรินทร์อิ่มเอมซึ่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วบอกว่าขณะนี้ได้เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งลำเลียงน้ำดื่มและอาหารเข้าไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ยังคงอาศัยอยู่ข้างในพร้อมกันนี้ค่ะยังได้เตรียมเรือท้องแบนมากกว่า ยี่สิบ ลำเพื่อให้ผู้ประสบอุทกภัยนั้นนำไปใช้เข้าออกค่ะ
สิ่งแรกที่เราช่วยก็คือช่วยเหลือจัดจัดหาอาหารนะครับ จัดส่งให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งอยู่ที่ที่ลึกๆที่ไม่สามารถออกช่วยเหลือ ได้สามมื้อสองวันแล้วแต่อาจจะไม่ทั่วถึงนะต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่กว้างแต่ก็จะพยายามแล้วโดยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเริ่มให้แต่ละชุมชนแต่ละหมู่นะครับดำเนินการจัดจัดทำอาหาร แล้วก็จัดส่งให้ทุกทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนเพราะว่าจะได้กระจายกันนะเพราะพื้นที่เราเป็นพื้นที่กว้างนะครับคราวนี้อาจจะจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับ
ค่ะคุณปัทมาพรคะคุณวีรศักดิ์คะ ค่ะคุณปัทมาพรคุณวีรศักดิ์คะนะคะแม้ว่าระดับน้ำในบริเวณนี้นะคะจะยังคงลดระดับลงเล็กน้อยแต่ชาวบ้านก็ได้เร่งสร้างคันกั้นน้ำนะคะโดยเฉพาะบริเวณวัดม่วงซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและในพื้นที่อำเภอเมืองหลังเรือนจำจังหวัดอ่างทองที่น้ำนั้นอาจจะวกกลับไปเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองและที่อีกจุดหนึ่งค่ะที่ตำบลขุนอินทประมูลนะคะตำบลอินทประมูลนั้นระดับน้ำลดลงแต่ขณะนี้ชาวบ้านได้เร่งช่วยกันค่ะนำเครื่องสูบน้ำนะคะไปสูบน้ำออกจากพื้นที่โรงพยาบาลอ่างทองและในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะท่านอนุทินชาญวีรกูลนั้นจะลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทองด้วยค่ะ